ดวงชะตาวันที่ 28 ตุลาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่พลังแห่งผู้นำในตัวคุณ จะฉายแสงเจิดจ้าเป็นพิเศษ อิทธิพลของดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำวันเกิดของคุณ ได้รับการเสริมกำลังจากความกล้าหาญของดาวอังคารทำให้คุณมีความเด็ดเดี่ยว และกล้าตัดสินใจ อย่างไรก็ตาม พลังนี้ต้องถูกนำทางด้วยปัญญาจากดาวพฤหัสบดี เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้อำนาจที่มากเกินไปจนกลายเป็นความเย่อหยิ่ง ถือเป็นวันที่ทรงพลังอย่างยิ่งในการริเริ่มโครงการที่ต้องใช้วิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และความกล้าที่จะแตกต่าง การงานเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับการก้าวขึ้นมารับบทบาทผู้นำ การนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ หรือการบริหารจัดการทีม คุณจะได้รับความเคารพและความเชื่อมั่นจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา แต่พึงระวังอย่าแสดงอำนาจหรือออกคำสั่งมากจนเกินไป ควรใช้ภาวะผู้นำในการสร้างแรงบันดาลใจมากกว่าการควบคุม การเงิน มีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์จากการตัดสินใจที่รวดเร็วและเด็ดขาด แต่อีกด้านหนึ่งก็มีความเสี่ยงที่จะใช้จ่ายเงินอย่างหุนหันพลันแล่น ไปกับสิ่งของที่เสริมสร้างภาพลักษณ์หรือสถานะทางสังคม ควรปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์ก่อนตัดสินใจลงทุนหรือใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ ความรักสำหรับคนโสด คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจจากความมั่นใจที่เปล่งประกายออกมา การแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา อาจเป็นสิ่งที่นำไปสู่ความสัมพันธ์ใหม่ๆ แต่ต้องมั่นใจว่าการกระทำนั้นมาจากความจริงใจ สำหรับคนมีคู่ เป็นวันที่คุณสามารถเป็นผู้นำในการวางแผนกิจกรรมต่างๆ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ แต่ควรหลีกเลี่ยงการพยายามควบคุม หรือเอาชนะคนรัก สุขภาพ พลังงานในร่างกายมีสูงมาก ควรนำไปใช้ในกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เช่น การออกกำลังกาย หรือการทำงานที่คั่งค้างให้สำเร็จลุล่วง หากไม่บริหารจัดการพลังงานให้ดี อาจมีความเสี่ยงต่อภาวะหมดไฟ หรืออาการปวดศีรษะจากความเครียดได้ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญที่สุดในวันนี้คือ อัตตาหรือตัวตนของคุณเอง การผสมผสานพลังของดาวอาทิตย์และดาวอังคาร อาจทำให้คุณใจร้อนและมีทัศนคติว่า ความคิดของฉันถูกต้องเสมอ ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งกับคนรอบข้างโดยไม่จำเป็น คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ฝึกฝนการเป็นผู้ฟังที่ดีก่อนที่จะออกคำสั่งหรือตัดสินใจใด ๆ ลองถามความเห็นจากคนอื่นก่อนเสมอ ใช้ภาวะผู้นำของคุณเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และดึงศักยภาพของทีมออกมาแทนที่จะเป็นการสั่งการเพียงฝ่ายเดียว ก่อนเริ่มวันใหม่ ลองใช้เวลาสัก 5 นาที ในการทำสมาธิเพื่อเชื่อมโยงกับพลังแห่งความสงบ และปัญญาของดาวพฤหัสบดี จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างรอบคอบและเป็นที่ยอมรับมากขึ้น